พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระราชดำริว่าพระธรรมเทศนาเรื่องสัมมาทิฏฐิตามพระเถราธิบายของท่านพระสารีบุตรเถระซึ่งเป็นพระนิพนธ์ในสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรนอกจากจะแสดงข้อธรรมะสำคัญสำคัญอันเป็นแก่นคำสอนของพระพุทธศาสนาแล้วยังได้อธิบายถ่ายทอดเพิ่มเติมให้พอเหมาะพอดีแก่ความรู้ความคิดของคนในยุคปัจจุบันให้เข้าใจได้โดยสะดวกและแจ่มแจ้งจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รวบรวมพิมพ์เป็นหนังสือสัมมาทิฏฐิโดยทรงพระราชอุตสาหะตรวจทานต้นฉบับด้วยพระองค์เอง
สิ่งที่ดีมองดูเข้าใจ ที่ถูกนั้นให้เรายึดไว้แบ่งแยกดีและเลวไม่จำเป็นหลงตามโลกที่เพี้ยนไปสิ่งบิดเบือนเข้าใจเสียไหมอย่าลังเลหมดความเลื่อมใส อยู่ในทางที่ดีตามหลักคำสอนสัมมาทิฏฐิ
สัมมาทิฏฐิ ทะลุมิติมายา ตอนที่เจ็ดสิบแปดมรรคมีองค์แปดตอนที่เก้า
ใจเย็นๆนะตั้งสติกันใหม่ถ้ามัวแต่ใจลอยคิดนั่นคิดนี่ หรือมัวหงุดหงิดที่จับไม่ได้สักทีแบบนี้ภารกิจไม่สำเร็จแน่
จริงของเจ้าเราต้องตั้งสติรู้แค่การเคลื่อนไหวของกระต่ายที่โผล่มาเท่านั้น
เข้าใจแล้วต่อจากนี้ข้าจะมีสติอยู่กับเป้าหมายเท่านั้นจะไม่วอกแวกไปรู้เรื่องอื่นที่ไม่จำเป็นแล้ว
กระต่ายขาวมาโน่นแล้ว
โอ้โหมาเป็นฝูงเลยมีลายด่างๆผสมมาด้วยเอาละตั้งสติแล้วจับให้แม่นยาย
เย้ เก็บกระต่ายจิ๋วเก็บกระต่ายจิ๋ว
ศิลาสู้สู้ศิลาสู้สู้
ศิลาสู้สู้ศิลาสู้สู้
หืมยะ เฮ้ย โอ้ยพลาดไปนิดเดียวเอาใหม่เอาใหม่อ้า เอาเอา หน่อยแกล้งกันเหรอ เออมาจากไหนอีกแล้วล่ะเนี่ย
ยิ่งเจ้าโมโหกระต่ายดำก็จะยิ่งออกมาเจ้าต้องสนใจแต่กระต่ายสีขาวนะศิลา
จริงด้วยสนใจแต่กระต่ายขาวเท่านั้น อืม เอาละเฮ้ยยะ เย้
ฮ่า
สำเร็จสำเร็จ
ได้สี่ตัวแล้ว
ฮะ
ฮะ
ศิลากระต่ายขาวมากันเยอะเลย
ดีละจะจับให้หมดจบเกมไปเลย โอ้ยอย่ามาแกล้งกันได้ไหมข้ามองกระต่ายขาวไม่เห็น
ศิลาอย่าไปสนใจกระต่ายดำตั้งสติอยู่กับเป้าหมายของเจ้าก่อน
ใช่แล้วศิลาตอนนี้สติของเจ้ามามาหายหายเจ้าต้องมีสติให้นานต่อเนื่องกว่านี้
จริงด้วยตอนนี้ใจเราไปรับรู้แต่กระต่ายดำที่วิ่งวนไปมาเราถึงมองไม่เห็นกระต่ายขาวเอาละคราวนี้จะไม่วอกแวกแล้ว ตั้งสติตั้งสติ เฮ้ยย่า
เยี่ยมเลยศิลา
โอ้โห มีชุดเกราะลอยออกมาด้วย
ฮะ ฮึ
ได้ครบสิบตัวแล้วเย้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 
สำเร็จแล้วเก่งมากเลยศิลา
สำเร็จแล้วเก่งมากเลยศิลา
ตอนนี้เจ้ามีสัมมาสติความระลึกชอบแล้ว
เอ๋หมายถึงการมีสติจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งโดยไม่วอกแวกหรือเปล่าขอรับ
สัมมาสติความระลึกชอบคือการที่ใจของเจ้าระลึกรู้ในอารมณ์ฝ่ายกุศล มีสติกำหนดพิจารณากายรู้ว่ากำลังเคลื่อนไหวร่างกายไปจับกระต่ายอยู่มีสติกำหนดพิจารณาเวทนารู้ความสุขความทุกข์ที่ผ่านเข้ามาในใจขณะจับกระต่ายมีสติกำหนดพิจารณาจิตรู้ว่ากำลังโมโหหรือเหม่อลอยฟุ้งซ่านเรื่องอื่นๆอยู่มีสติกำหนดพิจารณาธรรมรู้เรื่องราวเกิดขึ้นในใจตามความเป็นจริงซึ่งทั้งหมดนี้ตรงข้ามกับมิจฉาสติคือการกำหนดใจไปอยู่กับโลภะโทสะโมหะ
อย่างนี้นี่เองอ๋อในที่สุดข้าก็ได้การ์ดพลังมรรคใบที่เจ็ดมาแล้วเย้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 
อย่างนี้นี่เอง
เหลืออีกใบเดียวเท่านั้นพวกเราก็จะได้พลังมรรคทั้งแปดมาครบแล้ว
ท่านหัวหน้าเกาะขอรับภารกิจด่านสุดท้ายคืออะไรข้าอยากทำเร็วๆแล้วขอรับ
ความใจร้อนของเจ้าจะเป็นอุปสรรคสำคัญที่ทำให้ภารกิจไม่สำเร็จนะศิลา
เอ๊ะท่านหมายความว่ายังไงขอรับ
ตามข้ามา ภารกิจต่อไปก็คือเรียงหินพวกนี้ให้เป็นรูปหอประภาคารและพวกเจ้าต้องทำให้สำเร็จภายในสามสิบนาที
โหยภารกิจนี้ง่ายสุดๆแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วขอรับ <laughs>
อย่าเพิ่งประมาทไปแล้วพวกเจ้าก็จะรู้เองว่าภารกิจนี้ไม่ได้ผ่านไปได้ง่ายๆ เอาละเริ่มภารกิจเรียงหินเป็นรูปหอประภาคารได้
ทุกคนเร่งมือหน่อยนะเรามีเวลาแค่สามสิบนาทีเก็บหินมาเยอะๆเลยเอามาหลายๆขนาด
เรื่องนั้นสบายมากกันซะอย่างหินใหญ่แค่ไหนก็แบกไหว
เฮ้ยกันนั่นใหญ่เกินไปแล้วไม่ต้องแบกมา
<laughs> ข้าล้อเล่น
ฮึบฮึบ ฮึบ
เฮ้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 นี่แน่
เฮ้ยนี่น่าจะมากพอแล้วละมาเริ่มวางหินเป็นรูปประภาคารกันเถอะ
อืมสู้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 
ว้าวเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วบอกแล้วว่างานนี้สบายเดี๋ยวก็เสร็จ
อุ๊ย
ใช่เข็ม
เข็มทอง
ข้าขอโทษข้าวางแรงไปหน่อยอะ
ไม่มีเวลามาตกใจแล้วคราวนี้ต้องตั้งใจให้มากๆวางหินให้เบามือที่สุดมือนิ่งที่สุดเข้าใจไหมทุกคน
เข้าใจแล้ว
ดีมากเริ่มได้
อยู่ๆพวกเรามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ย
นั่นน่ะสิเกิดอะไรขึ้นกันแน่
อย่าไปสนใจเลยเรียงหินกันดีกว่า
โอ๊ยหล่นอีกแล้วอ่ะเฮ้ยหล่นอีกแล้ว
ใจเย็นๆสิเข็มทองไม่ต้องรีบค่อยๆวาง
เฮ้ยภารกิจนี้มันจะสำเร็จง่ายๆอย่างที่คิดจริงเหรอเขาว่ามันยากนะ
อืมมันก็ยากกว่าที่ข้าคิดเอาไว้เหมือนกันนี่เราจะทำสำเร็จจริงๆหรอ
ไม่สำเร็จหรอกเลิกทำเหอะ
เสียงใครนะ เฮ้ยตัวอะไรโผล่มาเนี่ย
ข้าคือวิจิกิจฉาความเคลือบแคลงสงสัยยังไงล่ะ <laughs>
วิจิกิจฉา
ตอนนี้กำลังสงสัยกันใช่ไหมล่ะว่าภารกิจจะล่มไหมเนาะจะทำสำเร็จจริงเหรอโดนหลอกให้มาทำอะไรไม่รู้เสียเวลาเปล่าไหมเนาะ
เจ้าพูดอะไรพวกเราไม่ได้โดนหลอกสักหน่อย
ทุกคนตั้งสติไว้เจ้ากระต่ายนี่จงใจมาป่วนพวกเราให้ไม่มีสมาธิกับงาน วิจิกิจฉาความเคลือบแคลงสงสัยคือหนึ่งในนิวรณ์ห้าซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้จิตของเราไม่เป็นสมาธิ
ฮะนิวรณ์ห้า
ท่านอาจารย์เคยสอนไว้ว่าวิธีแก้ความเคลือบแคลงสงสัยคือให้มีโยนิโสมนสิการรู้จักหาเหตุผลมาแก้ความสงสัย
เจ้ากระต่ายจงใจยุให้พวกเราสงสัยในสิ่งที่ทำให้สงสัยในสิ่งที่ท่านอาจารย์มาร์คมอบหมายให้ทำ
โอ้ย
นี่แหละสาเหตุของความสงสัยแต่เสียใจด้วยนะเจ้ากระต่ายพวกข้าเชื่อในสิ่งที่ท่านอาจารย์สอนเพราะพวกเราได้พิสูจน์ด้วยตัวเองแล้วว่าสิ่งที่ท่านอาจารย์สอนคือหนทางที่ถูกที่ควรอย่ามาทำให้เคลือบแคลงสงสัยซะให้ยากเลย
โอ้ยอะไรเนี่ยความเคลือบแคลงสงสัยทำอะไรพวกเจ้าไม่ได้เหรอแบบนี้ข้าก็อยู่ไม่ได้นะสิไม่
สุดยอดเจ้ากระต่ายหายไปแล้วมามาเรียงหินกันต่อดีกว่า
อืม
เอ๊ะนั่นภาพสตรอเบอรี่บอยสุดหล่อของข้านี่สตรอเบอรี่บอย
ว้าวซาลาเปาซาลาเปาน่าอร่อยจังข้าอยากกินข้าอยากกิน
<laughs> ตกหลุมพรางกามฉันทะกันอย่างง่ายดายอะไรเช่นนี้
กามฉันทะ
ใช่แล้วข้าคือกามฉันทะ ความพอใจรักใคร่ในกามคุณ คือรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส ที่น่ารักใคร่พอใจทั้งหลายไงล่ะ <laughs>
เฮ้ย ฮะกลับมานี่เลยเจ้าปัน
ฮะ เฮ้ยข้าเจ็บนะ
เมื่อกี้นี้เจ้ายังมีสติสอนทุกคนได้อยู่เลยตอนนี้สติหายไปไหนแล้ว
ก็ข้าชอบซาลาเปานี้ข้าอยากกินนะ
กันเจ้าดูดข้อมูลจากหนังสือเรื่องนิวรณ์ห้าไว้บ้างไหมหาทางแก้กามฉันทะให้หน่อยสิ
ฮะ
ได้ข้าขอเรียกดูข้อมูลก่อนนะ
กันจะหาทางแก้กามฉันทะได้สำเร็จหรือไม่โปรดติดตามในตอนต่อไป
ก็ต้องลุกลุกขึ้นสู้สู้ให้รู้เราทำได้ทำดีเท่านั้นตามมักของเรา อัสดางคิกมัก อัสดางคิกมัก อัสดางคิกมัก